อัดแล้วอ่ามาแล้วดามา สนุกไหม เอาอีกไหม โอ้นี่เลยครับน้องๆสไลเดอร์พร้อมกันเลยหนึ่งสองสามโอ้ โอ้ โอ้ อ่าดูคุณแม่นะคุณแม่แองกี้บีลงมาเหมือนกันเอาลงดึงดึงค่อนข้างฟิตเลยนะคุณน้องๆเต็มรางเลยครับ อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่นี่เลย ที่ไหน ซีคอนบางแคนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไปไปไปดูตั๋วกัน
ข้างบนค่ะ
อ่าไปโอเค
ตรงนี้กันนะคะเนี่ยมีเสือค่ะ
มาโอเคอ่ะแล้วเรานำพาไปดูตั๋วเร็วตั๋วเข้า Harbourland อยู่ตรงไหนไปพาไปเร็ว ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตั๋วซื้อตั๋วก่อนนะครับน้องๆแล้วถึงจะเข้าได้นะครับผมโอเคไปก็ถึงวันนี้ป้าพกแอลกอฮอล์มาด้วยนะโอเค ไป แล้วเราจะเข้าตรงไหนก่อนล่ะ ไหนโรลเลอร์แลนด์
เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะกับคน
อ่า
โซนนี้จะเป็นโซน Harbourland ค่ะลูกค้าจะเป็นโซนใหญ่สุดนะคะราคาน้องจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบบาทผู้ปกครอง หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเล่นได้สองชั่วโมงค่ะลูกค้า
อืม ครับผมอันนี้คือเล่นเล่นเฉพาะแค่โซนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งบ้านลมจะร้อยแปดสิบค่ะแล้วก็จะมี jump jump สามร้อยแปดสิบก็จะมี roller roller สองร้อยสี่สิบนะคะ
ครับผมอ่า
แล้วแล้วเด็กขนาดนี้นี่คือ
อ่าน้องถ้าเกิดน้องสูงไม่ถึงแปดสิบเซนจะเข้าฟรีนะคะ
ฟรี นี่นะครับก็อ่าอันนี้จะเป็นราคานะครับน้องๆอันนี้คือสำหรับเด็กนะครับผมที่สูงขึ้นไปแล้วคือสี่ร้อยสี่สิบแล้วก็มาผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ผู้ปกครองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ส่วนเด็กนะครับก็จะฟรีเลยไม่ถึงแปดสิบเซนนะครับผมเล่นไหวใช่ไหม
Wow.
อ่าโอเคอ่าไหวอ่า อ่าโอเคก็เดี๋ยวขอซื้อตั๋วก่อนนะครับน้องๆโอเค อ่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับอ่านะน้องดานำนำทางไปซื้อตั๋ว ไปเร็ว โอ้นี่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 ร่วมกับช็อปดีมีคืนด้วยนะ ช่วงนี้นะครับถึงวันที่ อ่า ก็น้องๆคนไหนนะครับที่จะเข้ามาเล่นแนะนำให้ เอ่อดูเป็นถุงเท้ากันลื่นนะครับผมอ่าคุณแม่หยิบถุงเท้าให้หน่อย อ่า โอเคอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้านะครับของ Harbourland นะครับผมอันนี้ก็จะมีกันลื่นก็จะเป็นรูปปลาปลาวาฬนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเป็นน้องๆคนไหนอ่าอ่า อ่าพี่ดาไม่ลื่นนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับแนะนำเลยเป็นถุงเท้ากันลื่นนะครับผมถ้าเกิดเอ่อไม่มีมาซื้อที่นี่ได้นะครับเนื้อผ้าก็โอเคอยู่นะโอเคก็คู่ละหกสิบบาทนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรา ดูตั๋วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเข้ากัน นะครับโอเค โอเคก็เดี๋ยวคนไหนน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีสายรัดแบบนี้นะ อ่าสายรัดอย่างนี้นะโอเคที่เป็นตั๋วเข้าสำหรับที่จะรัดข้อมือแล้วก็ไปเล่นกัน นะครับผมโอเคติดสายข้อมือ โอเคก็ติดสายนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกัน อ่าน้องดาให้เขาสิ อ่าลงมา
ปิดก่อนนะ
ไม่ต้องปิดเลยอ่าลงมาเดี๋ยวเราไป นี่กันเลยเปลี่ยนชุดกัน โอเคมาทางนี้ก่อนลิสามานี่ก่อนลูก
มานี่ก่อน
นี่ลิสามานี่ก่อนเอารองเท้ามาเก็บก่อนลิสา นี่นี่
น้องลิสาไปไหนเนี่ย
อยู่ที่ฟ้า
อ่าโอเค อ่าอันนี้นะครับน้องๆเข้ามาแล้วต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับแล้วก็ใส่ถุงเท้ากันลื่นอย่างนี้นะ อ่ามานี่ก่อนเลยล้างเลยโอเค อ่า เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลูกเอากระดาษทิชชู่เลย ถูถู ถูไปปิ้นปิ้น เอาไปเอาขึ้น เหยียบตรงนี้สิเหยียบอ่าเหยียบเอาปีนขึ้นไปเอา ปีนเอาปีน เอาปีนเอา ปีน ปีนขึ้นไป ปึ๊บอ่ะ ปีนขึ้นไป อ่าปีนขึ้นไป อ่า หมุนเลยหมุนก่อนเลยหมุนก่อน อือ อ่ะพอแล้วอ่ะ อ่ะ
อืม อืม
อ่ะไปโดด ดิ้ง
ขึ้นนะ
อ่า อ่ะขึ้นไปปึ๊บ อ่ะขึ้น อ่ะขึ้นไป ปึ๊บน้องอุ้ยน้องไม่กลัวเลย เอามามามา นี่ดูน้องลิสาน้องลิสาไม่มีกลัวเลย นี่ อันนี้อันนี้ไม่ได้ลูกหนูต้องไปใช้อันนู้นอันสีขาวนี่น้องๆเขาก็จะมีบอกอย่างนี้ด้วยนะ นี่อย่างนี้มีบอกอย่างนี้ด้วยนะครับว่าสำหรับเด็กโตสูงเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซน
ไปละ
น้องอาดาสูงไม่ถึงเล่นไม่ได้ บอลโอ้ลูกบอลอะไรอะลูกบอลระเบิดระวังนะน้องอาดาระวังนะโอ้จะระเบิดใส่ไหมนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ย จะระเบิดใส่ไหมนะโอ้อ่ะเดิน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 ตามทางเดินตามทาง เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบลูกบอลหลบลูกบอล เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนู้นกันนะครับน้องๆอึ๊บอ่ะ อ่ะเดินอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่ะไปอ่ะแล้วนายเดินไปก่อนเลย อ่ะเดินไปเดินไปข้ามเชือกไปเอาไป อ่าเอาลุย เลย อ่ะไปอ้าวต่อบล็อกอันนี้เป็นต่อบล็อกนะครับน้องๆต่อบล็อกโฟม อ่าดูซิจะต่ออะไรกันได้บ้างอ่ะ ต่อบล็อกโฟม นี่ไงต่อ ต่อต่อต่อ ด้วย อุ้ย นี่คือ อ้าวไป พี่ดาดาของหลุดแล้ว หลุดแล้ว ได้ไหมอ่ะ ได้เหรอ อ่ะอ๋อคันนู้นเหรอโอ้นี่เลือกสามล้อ ปึ๊บอาปันอาปันแข่งกับน้องเลยอาปัน อาปันปันอาปันโอ้โหพี่ดาปั่นเร็วมากเลยโอ้โหมาเป็น The Fast and the Furious เลยนี่ โอ้โหไหนไหนไหน drift โชว์ดิ drift โชว์ drift โชว์ drift โชว์ดิ วืบโอ้ยสุดยอดเป็นไงล่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดน้องลิสาเข้าเกียร์ถอยอย่างเดียวเลย อ่าไปไปอ่ะขี่ไปขี่ตามทางอ่าเลี้ยวอ่าเลี้ยวเลี้ยว เอาไปไปเร็วเร็วเอาไปเร็ว นี่โอ้โหแน่นอนจริงๆเลยพี่ระดา อืม เร็วเร็ว เร็ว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 เอามาเร็ว มาเร็ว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 อืม อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็ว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  โอ้ที่นี่เขาจะมีนี่ด้วยนะครับน้องๆ art room นะครับผมจะเป็นที่ระบายสีของเด็กๆเลย นี่เลยนี่เลยน้องๆนี่พิรดาก็มีจัดมาหนึ่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
คิตตี้
คิตตี้โอ้ อ่ะ แล้วจะอะไรให้
นี่ไงอ๋อระบายสี
เออ โอเค ปึ๊บนี่เลยน้องน้องลิสาก็ระบายสีเหมือนกันนี่นี่นี่สีอ่านี่ศิลปินตัวน้อย ศิลปินตัวน้อยเลยนี่อ่าระบายคิตตี้ โอ้ขมักเขม้นกันน่าดูเลยพี่น้องคู่นี้ โอ้โอเคที่นี่นะครับน้องๆคนไหนที่มีตั๋วนะครับเอ่อก็ต้องมีตั๋วทุกคนแหละนะครับผมก็จะได้ตุ๊กตาระบายสีตัวนี้คนละสองตัวนะครับแต่ว่าทีนี้ต้องทำให้เสร็จหนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็เอาไปส่งให้กับพี่พนักงานเขานะครับผมแล้วเดี๋ยวจะได้อีกตัวหนึ่งกลับมาระบาย นะครับผมตอนนี้หน้าตาคิตตี้เป็นยังไงเนี่ย ฮะ ไหนหน้าตาคิตตี้เป็นยังไงพี่ระดา
สวย
สวยโอ้โอ้คิตตี้ไปไปคุกโคลนที่ไหนมาเนี่ยหน้าตามอมแมมจังเลย Little Willy นะครับผมน้องๆนี่นี่เข้านี้ลูก
วัน วันเล่
วันเล่วันเล่
ลิตเติ้ลวิว
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้
ไม่ใช่ผิดหมดเลยลิตเติ้ลวิว
โอเคอ่าเข้าไปตัวต่อนะครับอ่ะ อืมอ่ะดูน้องลิสาเล่นอะไร โอ้ นี่ชุดทำครัว
ทำอะไรคะ
นี่นี่นี่ป้าสอนป้าสอน
ทำอะไรคะ
อย่างนี้ นะ
พี่ระดาทำอะไรคะ
นะนี่
ชอบค่ะ
ปึ๊บใส่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็นี่ปึ๊บ มีน็อตอ่าน็อตไม่ถึงน็อตสั้นไป น็อตสั้นไปอันนี้จะเป็นแบบว่าต่อตามจินตนาการนะครับน้องๆโอเคนี่เลยนี่จะมีน็อตยาวอย่างนี้นะครับนี่เลยแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะโอเคแล้วก็ขันนี่ใช้ไขควงลูกใช้ไขควงไหนไขควงอยู่ไหน ที่ขันอยู่ไหนที่ขัน มีไหมมีที่ไขไหมมีที่ไขไหม อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ไหนแม่ครัวทำอะไรให้ลิสามาเร็วลิสา โอ้ยนี่ข้างบนเป็น นี่เลยชุดดนตรีโอ้ยนี่ อืมอืม โอ้โหระนาดเลยนะครับน้องๆอันนี้ระนาดเลย โอ้อ่า นี่มีกดกระกระดิ่งด้วย ไม่ต้องดึงลูก ตัวกระดิ่งนะครับน้องๆมันจะเป็นตัวโน้ตเนาะโอเคเขาก็จะมีโน้ตบอกเอาไว้นะครับเป็น สี่ สองอย่างเงี้ยครับน้องๆนะครับมันก็จะสามนะครับสอง สามสองอย่างนี้นะครับผม สองสามสี่อย่างนี้เลย โอ้นี่พี่ดาเล่นเป็น นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับน้องๆนี่เลยนี่จะเป็นโซนพัฒนาการฝึกความคิดทักษะนะครับก็คืออย่างพวกนี้นะครับน้องๆก็จะมีสีแดงเห็นไหมเขาจะมีตัวสีเอาไว้ให้น้องๆเลื่อนนะครับอย่างสีส้มนะครับก็จะเลื่อนมาที่สีส้มอย่างนี้นะครับเราก็ต้องหาสีส้มให้ได้ทั้งหมดสามอันอย่างนี้เลยนะครับผมเราก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ก่อนเลย นะครับมันก็จะอ่ะสีส้มมาสามอันอย่างนี้นะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับ นี่เลยเห็นไหมพี่ดากำลังเล่นอะไรพี่ดากำลังเป็นตัวดูดแม่เหล็กนะครับเป็นตัวดูดแม่เหล็กอย่างนี้ นะครับอ่าเป็นตัวดูดแม่เหล็ก นะครับมันก็จะมีนี่เลยนี่นี่นี่ชุดแม่เหล็กของเขาอยู่นี่นี่พี่ดาชุดแม่เหล็กเขาอยู่นี่ลูกอ่าด้ามนี้ อ่าโอเคอ่าเล่นดีๆ อ่าเป็นชุดแม่เหล็กของเขาอ่าไล่ตามสีนะครับอ่าสีน้ำเงินอ่า นะครับโอ้เป็นไงล่ะนี่แน่นอนเลย พี่ดาเล่นเป็นด้วยสีเหลืองอะไรสีเหลืองก็สีเหลืองมา อืมเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม โอ้โหที่นี่ซอ อ่าเล่นจิ๊กซอใหญ่เลยอืมของเล่นไม้ อ่าหมุนได้ด้วยต่อจิ๊กซอหมุน โอ้โหหมุนเป็นพวงมาลัยเลยอ่ะ โอ้โห อ่าอันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวต่อที่สามารถต่อเป็นฟันเฟืองได้ด้วยนะครับน้องๆนี่เลยเห็นไหมถ้าใครต่อมีคนต่อไว้นะก็จะหมุนอย่างนี้ได้เลยโอ้หมุนอย่างนี้เลย นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนบ้านตุ๊กตานะครับน้องๆอันนี้ก็เป็นอ่าพี่ดากับน้องนิสากำลังชุลมุนวุ่นวายกับบ้านตุ๊กตากันอยู่เลยนะครับ โอเค อ่า ไปเราไปเราไปเล่นอะไรตรงนู้นกันดีกว่าอ่ะลงลงอ่ะเดินลง อ่ะลงอึ๊บ อึ๊บ อ่ะลง อึ๊บ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็นี่เลยยิง ยิงปุ๊บ เป็นไงล่ะ bye bye โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับน้องๆกับคลิปต่อๆไปนะโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ระดาจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊าป๊าด้วยนะเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าหน่อยนะโอเคที่นี่ Harbourland ซีคอนสแควร์บางแคนะครับผม